นี่นะคะทุกคนจ๋าเพิ่งฟื้นจากหลังคลอดนะคะมาดูว่ามันแตกไหม ดูชัดๆเลย ท้องมันจะย่นย่นใหญ่ๆย้อยๆหน่อยนะเพราะว่าท้องจะใหญ่มากพอมันยุบกระทันหันเนี่ยมันก็เลยย้อยๆแบบนี้
อืมใช่แบบคนเดียวกันเลย นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หาย นี่นะเอาครีมทานะมันจะช่วยทำให้ยืดหยุ่นได้ดีไม่แตกลาย โอ้ยตัวเล็กลองแล้ว เนี่ยมันจะคันๆยิบๆต้องทาหลังคลอดด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ทาเดี๋ยวผิวมันจะแตกรู้ป่ะทามาให้มันชุ่มชื้นไว้มันจะได้แบบว่ายืดหยุ่นหดอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าไม่เกิดริ้วรอยร่องรอยรอยแตกลายนะคะ
พอแล้ว อืมอ่ะ
ใครสนใจนี่จะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าท้องสองก็ไม่แตกนะคะใช้ Booster Eve กับ ใช้ Booster Eve กับอีฟออยจ้าใครสนใจพิมพ์ส่งใจหรือไม่ก็สั่งซื้อครอบครัวอีฟทั่วโลกจ้าให้นมลูกก่อน
เร็ว ลูกหิวนมแล้วลูกหิวนม
มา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  เออมา